เมื่อ 1 ปีที่ผ่านมานะครับผมทำคลิปลง YouTube ไปแค่ 30 คลิปเท่านั้น แต่ว่าช่องผมอะโตขึ้นจาก0มาเป็น 60,000 ซับเลย แล้วก็มียอดวิวรวมกว่า 2 ล้านวิว แถมชีวิตผมเปลี่ยนไปเลยด้วย ผมได้ลองทำธุรกิจด้วยตัวคนเดียว ได้เจอกับคนเก่งๆ แล้วก็ได้สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นๆอีกมากมายเลย ในคลิปนี้ผมเลยจะมาแชร์ 5 เทคนิคที่ผมใช้ปั้นช่อง แล้วก็สร้าง personal brand บน YouTube แบบออร์แกนิกที่มันทำให้ช่องผมโตได้ไว โดยที่ผมไม่ได้ใช้เวลาทำคลิปเยอะเลยอ้ออันที่จริงผมมีโปรแกรมพาปั้นช่อง YouTube แบบเข้มข้นอยู่ด้วยนะครับ ถ้าคุณสนใจเนี่ยลองดูที่ลิงก์ด้านล่างได้ เทคนิคแรกนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องทำก่อนที่จะทำช่องซะอีก ก็คือเลือกคนดูให้ชัด คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบเข้าใจผิดว่าจะเริ่มทำ YouTube เนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์ดีๆ อุปกรณ์ครบๆ กล้องสวยๆ ไมค์ชัดๆ คนถึงจะมาดูเยอะช่องถึงจะโต แต่ว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่เลย โอเค ผมก็จะไม่ปฏิเสธหรอกว่าการที่มันมีไมค์ดีๆ กับกล้องสวยๆ มันจะทำให้คลิปดูมีคุณภาพมากขึ้น แต่ว่าถึงคุณจะมีอุปกรณ์ครบครัน แต่ว่าคุณทำคลิปออกมา พูดอะไรคนดูก็ไม่สนใจ พูดอะไรคนดูก็ไม่อินอ่ะแล้วจะมีคนมาดูคลิปคุณชอบคุณกดติดตามคุณได้ยังไง ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณจะเริ่มทำ YouTube แล้วอยากเห็นผลลัพธ์ไวๆเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำเป็นอย่างแรก แล้วก็เป็นเทคนิคแรกเนี่ยด้วยเนี่ยก็คือเลือกคนดูให้ชัดตั้งแต่แรก เพราะว่าข้อผิดพลาดหนึ่งที่มันจะทำให้ช่องของคุณไม่โต หรือว่าคลิปของคุณไม่มีคนดูก็คือคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณทำคลิปออกมาให้ใครดู คุณอาจจะคิดว่าก็ทำให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้นี่แหละดู แต่ว่าถ้าคุณคิดแบบนี้ผลลัพธ์ที่ได้มันจะตรงกันข้ามเลย เพราะว่าถ้าคุณพยายามทำตัวเองให้ถูกใจทุกคนนะครับ สุดท้ายจะไม่มีใครมาถูกใจคุณเลย ดังนั้นอ่ะสิ่งแรกคือคุณต้องตัดสินใจก่อนว่าคุณจะทำคลิปออกมาให้ใครดู อยากแชร์ความรู้ให้ใครฟัง เพราะถ้าคุณทำคลิปให้นักเรียนดูกับพนักงานบริษัทดูอ่ะ สิ่งที่เขาจะอินนะครับมันก็จะคนละเรื่องกัน เรื่องที่คุณจะพูดแล้วเขาชอบก็จะคนละเรื่องกัน หรือว่าไม่ต้องนึกถึงขั้นนั้นก็ได้ เอาเป็นคุยกับคนรอบตัวก็ได้ เวลาคุณคุยกับคนรอบตัว คุยกับพ่อแม่คุณก็จะคุยเรื่องนึงใช้ภาษาแบบนึง คุยกับเพื่อนอ่ะมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช้ภาษาแบบนึง นั่นแหละ ถ้าคุณเลือกคนดูก่อน มันจะทำให้คุณรู้เลยว่า คุณต้องพูดเรื่องอะไร ใช้คำพูดแบบไหน ใช้คำว่าอะไร ต้องโน้มน้าวยังไง พูดอะไรเขาถึงจะชอบ จะอิน จะกดติดตาม ซึ่งมันสำคัญยิ่งกว่าอุปกรณ์ของคุณซะอีก อย่างถ้าเป็นในคลาสผมเนี่ย ผมก็จะให้นักเรียนเลือกคนดูให้ชัดแต่แรกก่อนเหมือนกัน แต่ว่าในคลาสอะผมจะใช้คำว่าการสร้าง audience profile ก็คือเราจะมาคิด 5 มุมของคนดูด้วยกันนะครับ มุมแรกเนี่ยคือ demographic ก็คือคนดูเขาอายุเท่าไหร่ เพศอะไร อาชีพอะไร เพราะว่าแต่ละวัยแต่ละอาชีพแต่ละเพศเนี่ยเราก็จะใช้คำพูดกับเขาได้ไม่เหมือนกัน เรื่องที่จะพูดก็จะไม่เหมือนกัน หรือว่าคลิปที่เขาสนใจเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันอีก 2 คือ psychographic นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของจิตใจเป็นของไลฟ์สไตล์ความชอบของเขา ถ้าเรารู้เรื่องพวกนี้เราก็จะยกตัวอย่างในเรื่องที่เราจะพูดอะให้มันถูกใจเขาได้มากยิ่งขึ้น 3 คือ pain point นะครับ คือเขามีปัญหาอะไรถึงต้องมาดูช่องของคุณ 4 คือ goal หรือว่าเป้าหมายของเขานะครับเขามีเป้าหมายอะไรถึงต้องมาดูคลิปคุณช่องคุณ ส่วน5เนี่ยนะครับมันจะทำให้คนดูรู้สึกว่าเฮ้ยคนพูดคนนี้รู้ได้ยังไงว่าเรากำลังคิดแบบนี้อยู่เป็นแบบนี้อยู่กำลังเจอเรื่องนี้อยู่เหมือนมาอยู่ในใจเราเลยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันคือสิ่งที่เรียกว่า visceral desire อันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมไปเรียนกับคนเขียนสคริปต์ของช่อง 5 ล้านซับมา ก็ผมขออนุญาตเก็บไว้ให้นักเรียนในคลาสละกันอันนี้ ซึ่งถ้าคุณคิดไม่ออกว่าจะทำคลิปให้ใครดูดีเนี่ยก็ทำคลิปให้ตัวคุณในอดีตดูก็ได้นะครับแบบนั้นอ่ะคิด audience profile ง่ายด้วย เทคนิคที่2นะครับก็คือมีกลุ่มไอเดียไว้รอ เพราะว่า ปัญหาหนึ่งของคนทำคอนเทนต์หรือว่าคนที่จะทำคอนเทนต์เนี่ยถ้าคุณจะทำคอนเทนต์คุณก็จะเจอเหมือนกัน ก็คือคิดไอเดียคลิปไม่ออก ไม่รู้ว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรดี ซึ่งบอกตามตรงว่าถ้าต้องคิดไอเดียจากศูนย์หรือว่าจากอากาศเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ว่าถ้าคุณมีกลุ่มไอเดียไว้รอก่อนอะการคิดไอเดียคลิปมันจะง่ายขึ้นเยอะ และกลุ่มไอเดียคลิปที่ผมจะมาแชร์ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมี 3 กลุ่มด้วยกันนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้ในทุกหัวข้อที่อยากทำคลิปเลย กลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่ม how to ก็คือคุณมาทำคลิปสอนวิธีทำอะไรสักอย่างให้กับคนดูเนี่ยแหละ ส่วนใหญ่มันจะเริ่มต้นด้วยคำว่าวิธี อย่างเช่น วิธีเริ่มทำ YouTube จากศูนย์ วิธีออกกำลังกายแบบคนผอม วิธีลงทุนที่ดีที่สุดถ้ามีเงิน 100 บาท ซึ่งถ้าคุณเปลี่ยนจากการโอ้วันนี้จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรดีเนี่ยมาเป็นวันนี้จะแชร์วิธีทำอะไรดีอย่างเงี้ยมันจะ scope ลงมา แล้วมันก็จะคิดไอเดียได้ง่ายขึ้นเยอะ กลุ่มที่2เนี่ยคือกลุ่ม list นะครับ กลุ่มนี้คือเราจะมาแชร์แนวทางหลาย ๆ แบบให้กับคนดูนะครับส่วนใหญ่มันจะขึ้นต้นด้วยตัวเลข อย่างเช่น 5 วิธี move on 5 เทคนิคสอบให้ได้ A 5 หนังสือการเงินที่ควรอ่าน 3 คือกลุ่ม challenge นะครับ กลุ่มนี้คือคุณมาทดลองหรือว่าทำอะไรบางอย่างให้กับคนดูดู อย่างเช่น ผมลองเทรดตาม ChatGPT บอก ผมลองทำ IF 30 วัน ผมลองทำผัดกะเพราไม่ใส่ใบกะเพรา เทคนิคที่3นะครับคือตั้งชื่อคลิปด้วยภาษาคน ข้อผิดพลาดที่ผมเห็นช่องใหม่ๆทำหรือว่าช่องที่ยอดวิวน้อยๆทำครับก็คือใช้ภาษาเขียน ภาษาหนังสือ ภาษาสลวย ภาษาพจนานุกรมนะครับคือใช้ทุกภาษาที่มันไม่ใช่ภาษาคนพูดปกติแล้วมันจะทำให้ยอดวิวน้อยนะครับด้วย 2 เหตุผลด้วยกัน 1 คือไอ้ภาษาพวกนี้มันทำให้ชื่อคลิปยาวเกิน แล้วมันจะทำให้เวลาคลิปมันโชว์ขึ้นมาหน้าคนดูอย่างเงี้ยครับชื่อคลิปมันจะเป็นจุดๆๆพอมันเป็นจุดๆๆเขาก็จะไม่รู้ว่าคลิปนี้เกี่ยวกับอะไรเพราะเขาไม่รู้เขาก็จะไม่ดูอีกอย่างหนึ่งคือถ้าชื่อคลิปมันยาวเกินนะครับคนดูก็จะไม่อ่านด้วยเพราะสมองของคนเราครับให้ความสำคัญกับการประหยัดพลังงานพอมันเห็นตัวหนังสือเยอะๆปุ๊บมันก็รู้แล้วว่าเอ้ยต้องใช้พลังงานในการอ่านเยอะมันขี้เกียจมันก็สั่งให้ร่างกายเลื่อนคลิปคุณผ่านไปเลยเขาก็จะไม่ดูคลิปคุณก็ตายดังนั้นถ้าจะให้ดีครับอย่าให้ชื่อคลิปเกิน60ตัวอักษร2ก็คือไอ้พวกภาษาพจนานุกรมภาษาเขียนภาษาหนังสือภาษาสลวยอะไรพวกนี้มันเป็นคำที่เราต้องแปลซ้ำสองอีกรอบหนึ่งครับอย่างเช่นคำว่าวิธีทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแบบนี้คือเราก็ต้องมาแปลอีกว่าทำงานอย่างมีประสิทธิภาพคืออะไรแล้วอย่างที่บอกสมองของคนเราเนี่ยมันขี้เกียจนะครับถ้ามันรู้ว่าต้องแปลซ้ำสองปุ๊บอ่ะมันก็จะขี้เกียจไม่แปลนะครับแล้วมันก็จะเลื่อนคลิปผ่านไปเลยคลิปของคุณก็ตายแต่ถ้าคุณใช้ภาษาแบบคนปกติพูดนะครับมันก็จะเป็นวิธีทำงานให้เก่งกว่าเพื่อนร่วมงานวิธีทำงานเสร็จเร็วกว่าคนรอบข้างอะไรแบบนี้คลิปของคุณอ่ะมันจะน่ากดดูขึ้นเยอะเทคนิคที่4นะครับคือให้ใช้ภาพปกคลิปที่คนดูอดใจไม่ได้ถ้าคุณคิดว่าจะทำ YouTube แล้วคุณสนใจแต่เนื้อหาข้างในทำคลิปข้างในให้มันดีๆตัดต่อให้มันดีๆแล้วเดี๋ยวจะมีคนดูมาเองอย่างเงี้ยถ้าคุณคิดแบบเนี้ยคุณเตรียมเหนื่อยทำคลิปฟรีได้เลยผมไม่ได้บอกว่าไม่ต้องสนใจข้างในหรอกทำข้างในแย่ๆไปเลยก็ได้ผมไม่ได้บอกแบบนั้นนะครับทำข้างในให้มันดีๆเนี่ยแหละดีแล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่เขาจะกดเข้าไปดูข้างในคลิปของคุณอะสิ่งแรกที่เขาเห็นก่อนเนี่ยมันคือภาพปกคลิปของคุณนะครับไม่ได้เห็นข้างในก่อนเขาเห็นภาพปกก่อนแล้วไอ้ภาพปกคลิปเนี่ยแหละนะครับที่มันเป็นสิ่งที่เขาเอาไว้ใช้ตัดสินใจว่าจะกดเข้าไปดูข้างในคลิปของคุณไหมถ้าคุณตั้งใจ อัดคลิป ตั้งใจตัดคลิป แต่ว่าลืมใส่ใจกับภาพปกคลิปไปเนี่ยคนดูเขาก็จะไม่กดเข้าไปดูคลิปคุณข้างใน ถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะคุณเหนื่อยทำคลิปฟรีแน่นอน และการที่ผมบอกว่าให้ใส่ใจกับปกคลิป หรือว่าทำปกคลิปให้คนอดใจไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับความสวยความงามด้วย เพราะปกคลิปที่สวยอย่างเดียว แต่ว่าไม่มีคนกดเข้าไปดูสิ่งที่เราตั้งใจทำข้างในครับมันก็ไม่มีความหมายเหมือนกัน โดยปกคลิปที่ไม่มีคนกดเข้าไปดูครับ ส่วนใหญ่มันจะมี 2 ข้อผิดพลาดด้วยกัน ข้อผิดพลาดแรกก็คือมีองค์ประกอบหลักในภาพอะเยอะเกินไป บางคนคิดว่าต้องตกแต่งปกคลิปให้ดีๆ ต้องใส่นู่นใส่นี่ใส่เอฟเฟกต์มีสีเยอะๆ อย่างนู้นอย่างนี้ แต่ว่าการที่คุณทำแบบนี้มันจะทำให้คนดูอะไม่รู้ว่าต้องโฟกัสอะไรในปกคลิปกันแน่ พอเขาไม่รู้ว่าต้องโฟกัสอะไรครับเขาก็ไม่เข้าใจว่าคลิปนี้เกี่ยวกับอะไร เขาก็จะไม่ดู ส่วนข้อผิดพลาดที่2เนี่ย อันเนี้ยร้ายแรงยิ่งกว่าอีก ก็คือปกคลิปของคุณอะไม่ทำให้คนดูรู้สึกอะไรเลย พูดอีกอย่างก็คือภาพปกคลิปของคุณนะครับ มันไม่ได้กระตุ้นจิตวิทยาอะไรเขาเลย เขาเห็นคลิปคุณแล้วเขาก็รู้สึกเฉยๆอะครับเขาก็เลื่อนผ่านไป ซึ่งถ้าคุณอยากรู้ว่าเราต้องทำปกคลิปยังไงล่ะ มันถึงจะกระตุ้นจิตวิทยาคนได้เนี่ย ก็ผมเคยทำคลิปแชร์เรื่องนี้ไว้แล้วนะครับ ลองไปดูได้ แต่ทีเนี้ยนะครับ ถ้าคุณฟังมา 4 เทคนิคนี้แล้วอะแล้วคุณไม่รู้เทคนิคที่ 5 ด้วยเนี่ย มันจะไม่มีความหมายเลย เพราะว่าเทคนิคที่ 5 เนี่ยนะครับ มันจะทำให้คุณรู้ได้ด้วยตัวเองเลยว่าสรุปแล้วอะคลิปคุณหรือว่าช่องของคุณอะมันมีข้อผิดพลาดตรงไหน ต้องพัฒนาเรื่องอะไรบ้าง โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกเลย ซึ่งมันก็คือการใช้ Data Analysis หรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูล เวลาคุณทำคลิปออกมา คุณก็อยากพัฒนาคลิปตัวเองให้มันดีขึ้นดีขึ้นใช่ไหม แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่ทุกคลิปไงครับที่คนดูจะมาคอมเมนต์บอกคุณว่าอยากให้คุณปรับเรื่องอะไรบ้าง ยิ่งบางคนยอดวิวน้อยๆอยู่แล้วเนี่ยไม่มีคอมเมนต์อะไรให้เห็นเลยแหละ ถ้าเป็นแบบเนี้ยแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคลิปของคุณอ่ะมันผิดพลาดตรงไหน ต้องพัฒนาเรื่องอะไรบ้าง จากการที่ผมอยู่ในสายงาน Data มาเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าการใช้ Data หรือว่าการใช้ข้อมูลหลังบ้านเนี่ยนะครับมันมีประโยชน์มากๆเลยในกรณีแบบนี้หลังบ้านของ YouTube อะครับมันจะมีข้อมูลมี Data บอกหมดอยู่แล้วว่าคลิปของคุณอะผิดพลาดตรงไหนต้องพัฒนาเรื่องอะไรบ้าง โดยที่คุณสามารถเช็คได้ด้วยตัวเองเลยนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาบอกด้วย อย่างเช่นตัวเลขหนึ่งที่คุณดูได้เลยเนี่ยก็คือค่า CTR หรือว่า Impression Click Through Rate ค่านี้มันหมายความว่าจากคนที่เห็นคลิปคุณทั้งหมดอะครับมีคนกดเข้ามาดูคลิปคุณจริงๆอะกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าใครทำคลิปแล้วคนดูน้อยๆนะครับลองไปดูค่านี้ของคลิปคุณได้ ผมมั่นใจว่าค่า CTR เนี่ยไม่ถึง 5% แน่นอน ซึ่งการที่คลิปของคุณอะได้ค่าตัวเลขเนี้ยน้อยนะครับมันหมายความว่ามีคนเห็นคลิปคุณอะเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ไม่มีใครกดเข้ามาดูคลิปคุณเลย แล้วมันหมายความว่ายังไงต่อ มันก็หมายความว่าชื่อคลิปคุณปกคลิปคุณอะมันไม่น่าดึงดูดให้เขากดเข้ามาดูคลิปคุณไง เนี่ยดูแค่นี้คุณก็รู้แล้วว่าคุณต้องพัฒนาเรื่องชื่อคลิปปกคลิป โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกคุณเลย ก็ถ้าคุณได้ค่านี้น้อยนะครับ ก็ย้อนกลับไปฟังเทคนิคที่ 3 เทคนิคที่ 4 ของคลิปนี้อีกครั้งได้ เนี่ยก็เป็น 5 เทคนิคที่ผมใช้พัฒนาการทำช่องหรือว่าการทำคลิปให้โตได้ไวๆ โดยที่ไม่ต้องใช้เวลาทำคลิปเยอะเลย เพราะว่าถ้าคุณรู้เทคนิคที่ดีครับ มันก็จะสามารถทดแทนเวลาที่คุณมีจำกัดได้ ซึ่งถ้าคุณอยากรู้เทคนิคการทำ YouTube ให้ช่องโตไวๆที่เข้มข้นยิ่งกว่านี้เนี่ย ผมมีโปรแกรมพาปั้นช่องแล้วก็สร้างตัวตนบน YouTube แบบเข้มข้นอยู่ด้วย ถ้าสนใจเนี่ยลองดูที่ลิงก์ด้านล่างได้